และชั่งน้ำหนักนะรถแล่นผ่านบ่ได้
บ่ได้ขึ้น
สายเคเบิลสองเทื่อ
ขึ้นอย่างเดียวคือผีบ่ได้ข้ามไปฟังคุณว่าครับ
บ่ได้ข้าม
แม่นบ่ครับ
สุรยุทธ์มาเปิด กับพระเทพมาน่ะนะ
อ๋อ
มีที่เปิดสะพาน
พระเทพตัวครับ
ในพระเทพครับ นายกก็คือสุรยุทธ์ แม่นบ่ล่ะ
อ่า
จะได้กระทักษิณแหละนะ ครับตัวนี้เขามา
15 เซนนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ตัวนี้นะฮะนี่
จากไหนถึงไหนครับ
ถ้ามันขยายตัวมันจะเข้ามานี่ก็เลื่อนมานี่นี่ก็เลยมาทางนี้
15 เซน
ครับได้ครับ
ข้างตอนนั้นแต่ท่านผอบอกว่าเจ็ดเป็นอย่างนั้นไหมครับ
ใช่ใช่ หน้าร้อนนะมันจะ
ครับ
เราปูจอยให้
อ๋อจอยให้ เดี๋ยวหลังจากซ่อมถนนเสร็จผมก็จะให้มากระแทกพวกนี้
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพาน
อันนี้ต้อง
ผ่านแดนนะครับ
เขาซ่อมเมื่อคืนนะนี่
มิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง
ฝั่งนี้เนี่ยโอเคสะอาดเพราะทำสะอาดแล้ว
อ๋อ มันเป็น5 เซนก็คือ7 เซน ที่เราคุยกัน
แต่
ที่ท่านประธานกาบอกเราไม่ได้มา ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ถ้าอย่างที่ท่านผอ
ตัวเลขแน่นอนไม่ได้
ใช่แน่นอนไม่ได้อยู่ที่อุณหภูมิความร้อนด้วย
โอเค ครับ
ครับคือหน้าร้อนเขาจะขยาย
จะหดครับ
จะหดเข้า
ครับใช่
ครับ สรุปว่าตัวนี้ปกติดี
ปกติครับอันนี้ปกติ
ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไร
ฝั่งด้านนี้จะเป็นตัวรองรับ ฝั่งตรงนี้จะเป็นเหมือนคาน ตัดจากตรงนี้ไป ผมอ๋อถึงว่าที่เมื่อวานยืนถามเนี่ย ทำไมมัน
ใช่ครับอากาศ
ก็ไม่อยู่ตรง
แล้วก็ บนน้ำนี่
มันสองยื่นมันจะเอกกัน
เท่าไหร่ 1,600เนาะ เพราะที่
เรียก มัน
บนสะพานจากไทยถึงลาว
บนจากริมน้ำถึงริมน้ำนี่สะพานยาวประมาณ
กลางก็จะบางหน่อย
จากริมน้ำ
ก็คน
1,600
ฝั่งไทยถึงริมน้ำฝั่งลาว1,600
รับน้ำหนัก
เมตรอ๋อนี่รอยเสียดสีคือรอยขยับไปมา
ครับใช่
ครับ
คือถ้านี่มันถ้ามันร้อนมันก็ ขยายตัวออกเนาะมันก็อันนี้ก็ ดันเข้ามาใกล้กันเหมือนกันกับตรงนี้จะเท่ากันครับ
เหมือนรางรถไฟ
ครับ
มันจะเคลื่อนที่เท่ากันกับตัวนี้
ครับ เพราะฉะนั้นไม่ หัวหนาวไม่เท่ากันฉะนั้นก็สะพานก็ต้องปรับตัว นะครับยืดไป
นี่ก็จะ
วันก่อนก็ไปไลฟ์สดนะครับสะพาน ที่ก็ 5 ท่านนะครับ เราไป ทางมุกดาหารครับ เป็นไงฮะขึ้นมาดูแล้ว
ก็ ลมเย็นในช่วงนี้ครับเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะไปถึง
นี้เขายัง
อย่างอื่นปกติเบิร์ดมีแต่หมอนรับข้างที่มันเป็นพลาสติกเนาะ เป็นยางพลาสติกที่มันใส่ เอาสะพานวางทับนะ มันยืดขึ้น
มาดูแล้วก็เห็นแล้วก็ มา
นั่งดูไม่
พี่น้องประชาชนความมั่นใจว่า ไม่ต้องตกใจ
ขอดูสภาพภายนอกก่อนนะครับ
ได้ครับ
โอเค โอเคเดี๋ยวไปดูตรง โอ้พี่ก็นิ่งมากเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวขยับไปอีกครับ
ได้
อ่าเจอถอย
แป๊บนึงนะครับ
ได้ครับ เข้าไปอีกได้ไหมพี่ตรง
ได้ได้เดี๋ยวเดินหน้าไปอีกนะเดินหน้ารถนะ
มีวอลไหมพี่อ๋อ
เบาๆนะ มีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างขวาบ่ให้เบิ่งเด้อเบิ่งเสาฟืนเสาไฟเด้อน้องเอ้ย
สภาพภายนอกถือว่าสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกร้าวให้เห็นเลยนะครับ อันนี้ตรงที่เพีย5นะ ตรงที่เพีย5นะ เอ้ยเพียที่เท่าไหร่นะพี่ลืม22ตัวที
22ไหมครับ
22 22สภาพภายนอกเนี่ยเรียกว่าสมบูรณ์นะครับ ไป เอก โอเค อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง
อีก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 
นอกถือว่าสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกร้าวให้เห็นเลยนะครับ อันนี้ตรงที่เพีย5นะ เอ้ยเพียที่เท่าไหร่นะพี่ลืม22ตัวที
22ไหมครับ
22 22สภาพภายนอกเนี่ยเรียกว่าสมบูรณ์นะครับ ไป เอก โอเค อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง
อีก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  อีกอีกอีก
เดี๋ยวพอก่อน
อ๋อ
ผมขอดูจอยสักนิดนึง โอเค
ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวขอซูมเข้าไปเดินหน้าเข้าไปใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ โอเค โอ้สวย นะครับ เดี๋ยวสภาพภายในผมขอเป็นวิดีโอแล้วกันรูปถ่ายเนี่ยมันจะ เก็บรายละเอียดไม่ครบ อ๋อของข้างในขออนุญาตเข้าไปข้างได้แล้วตรงนี้แหละ โบเรียบร้อย โอเค โอ้โหแทบจะเดี๋ยวขออนุญาตซูม ยางมัน โอ้สภาพโอเคนะผมว่าสภาพโอเค
ที่3 ปีก่อนที่สำรวจก็คือเขาซ่อมแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมครับ
อ๋อครับอันนี้ผมไม่ทราบข้อมูลเก่า
ว่าผมเข้ามาสำรวจอีกทีเดียว
มี ผมว่าถือว่าสภาพใหม่อยู่นะตรงแทบจะไม่แตกเกาก็คือยังเรียบร้อยอยู่เลยครับ
ไม่มีรอยแตกเนาะ
ไม่มีรอยแคกเลยนะภายนอกนี่แม้แต่เกานี่เองยังไม่มีรอยแคกเลย ครับ สภาพเรียบร้อยตอนนี้ภายนอกตรงนี้ดูจะได้ดูประมาณนี้ ผมไปดูข้างในหน่อยโอ้ยสูงไป ต้องลงไปดูด้านนู้นด้วยแล้วแหละ เพราะแต่ก็เหมือนกันแหละผมว่านะ โอเค เรียบร้อยครับ